เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นนะ เห็นพี่เมเนเจอร์ของสาวๆ blackpink ค่ะ เขานะคะมีการรวมตัวกันค่ะ อยู่ที่เกาะเชจูซะด้วยนะคะ ก็ยังอยู่นะคะ เห็นมาโพสต์ทั้งคลิปนะคะ แล้วก็ภาพค่ะ ลงใน IG Story กันแบบรัวๆกันเลยทีเดียวนะคะ หลังจากที่เมื่อช่วงเช้านะคะ แอดก็มีการทำข่าวค่ะ ว่าพบนะคะว่าพี่ซูค่ะ เธอไปเที่ยวนะ ที่เกาะเชจูนะคะ พักอยู่ที่โรงแรมชิลาค่ะ ร่วมกันกับเพื่อนของเธอนะคะ และล่าสุดค่ะก็เห็นพี่เมเนเจอร์นะคะของสาวๆ blackpink ค่ะ ถึง 2 คนด้วยกันนะคะ มีการมาอัพทั้งภาพแล้วก็คลิปค่ะ เผยให้เห็นบรรยากาศนะคะ ขณะที่พวกเขาค่ะยังพักอยู่ที่เกาะเชจูด้วยเหมือนกันนะคะ คือถ้าอยู่แค่ 1 คนหรือคนเดียวเนี่ยก็คงจะไม่แปลกใจเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าพี่ซูนั้นอยู่ที่นั่นนะคะ แต่นี่ค่ะเห็นถึง 2 คนด้วยกันนะคะ หรือว่าจะมีโรเซ่หรือว่าลิซ่าเนี่ยไปกับพี่ซูด้วยก็เป็นได้นะคะ อันนี้ก็คงจะต้องติดตามดูกันต่อไปนะ ซึ่งถ้าเดี๋ยวมีอะไรเคลื่อนไหวนะคะ แอดจะมาเล่าเพิ่มแล้วกันค่ะ ซึ่งก็อาจจะลงสลับกันไปนะคะ ทั้งช่องหลักแล้วก็ช่องสำรองนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอีกช่องเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ปักหมุดเอาไว้ที่คอมเมนต์แรกให้แล้วกันค่ะ ส่วนข่าวต่อไปนะคะก็เป็นความเคลื่อนไหวค่ะของทาง Mac Cosmetics นะคะ เครื่องสำอางแบรนด์ดังค่ะ ที่มีน้องลิซ่า blackpink นะคะเป็น brand ambassador อยู่ ซึ่งเขาก็บอกว่าคอลเลกชันใหม่เนี่ยลิซ่าก็มีการไปร่วมออกแบบด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะมีการเผยให้เห็นนะคะถึง palette Eyeshadow ค่ะ สีสันน่ารักสดใสนะคะ แล้วก็มีความใส่ใจด้วยนะคะ เพราะว่ามีการจับเอานะคะเจ้า 4L ค่ะ ชื่อของน้องแมวของน้องลิซ่าค่ะ ไปใส่อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ก็ขาดเจ้าเลโก้นะคะ กับเจ้าเลิฟด้วยนะคะ อาจจะว่ามาช้าเนอะตอนนั้นเนี่ยเขาคงคิดคอลเลกชันนี้กันไปแล้ว แล้วก็ต้องเอาไปผลิตแล้ว แล้วค่อยเอามาจำหน่ายนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ใครที่ชอบนะคะ พวกเครื่องสำอางเนอะและอยากจะอุดหนุนช่วยน้องลิซ่านะคะ ก็รีบไปจับจองค่ะ ก่อนที่ของจะหมดนะคะ เพราะว่ามันน่ารักมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะ ก็เกิดที่ประเทศไทยค่ะ มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ และนี่ค่ะคือบรรยากาศนะที่มาบุญครองนะคะ มีการจัด pop-up store แบบนี้นะคะ จัดเอาไว้ค่ะ เพราะว่าเขานะคะบอกว่าจะเป็นการเปิดตัวครั้งแรกค่ะ กับการขายอัลบั้มละลิสาของลิซ่าที่นี่ค่ะ แล้วก็ได้ราคาดีด้วยนะคะ จากราคา 690 บาทค่ะ วันเปิดตัววันแรกวันนี้นะคะ เขาลดเหลือเพียงแค่ 600 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะมีนะคะให้เพียงแค่ 500 ชุดเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็ตอนนี้อาจจะไม่ทันแล้วนะคะ พรุ่งนี้ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็ลองแวบๆไปดูนะคะ เผื่อจะได้ราคาพิเศษค่ะ และนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวต่างๆนะที่เกิดขึ้นนะคะ แอดก็เอามาอัปเดตเล่าสู่กันฟังค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า